ปิดท้ายในช่วงแรกนี้นะครับเราพาไปท่องเที่ยวกันที่จังหวัดยะลาดีกว่าครับที่ยะลาที่บ่อน้ำร้อนเบตงนะครับก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับมีแร่ธาตุสามารถที่จะคลายปวดเมื่อยได้ดีเลยนะครับที่ผ่านมาครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นทางอบจ.ยะลาก็เลยได้มีการปรับปรุงพัฒนาบ่อน้ำร้อนขึ้นมาใหม่ให้ทันสมัยดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับไปติดตามจากรายงานครับ
ค่ะ
บ่อน้ำร้อนเบตง ตำบลตาน้อแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา เป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีน้ำพุเดือดขึ้นมาจากใต้ดิน อุณหภูมิของน้ำประมาณ แปดสิบ องศาเซลเซียส ธารน้ำมีกรดกำมะถันที่เป็นสรรพคุณในการรักษาโรคได้เป็นอย่างดี ซึ่งที่นี่จะมีสระขนาดใหญ่ ไว้กักเก็บน้ำจากน้ำพุร้อน เพื่อให้แช่ตัว แช่เท้า และมีบ่อไว้ต้มไข่แบบออนเซ็นใน เจ็ด นาที มีพ่อค้าแม่ค้ามาแขวนไข่ไว้คอยบริการ บรรยากาศโดยรอบก็สวยงาม เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ จึงเป็นแลนด์มาร์คสำคัญด้านการท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดยะลา และอยู่ในความดูแลของอบจ.ยะลา ดูแลเรื่อยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน ก็ให้ความสนใจมาท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก และเพิ่มขึ้นแทบทุกปี เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้น อบจ.ยะลาจึงได้จัดสรรงบประมาณ ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาบ่อน้ำร้อนเบตงขึ้นใหม่ ตั้งแต่การปรับภูมิทัศน์โดยรอบ สิ่งอำนวยความสะดวก ที่จอดรถ ปรับเปลี่ยนงานป้าย เบตงฮอตสปริง งานบ่อแช่ รวมไปถึงสุขาภิบาล และแสงไฟสว่างให้เพียงพอ
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้รับมอบหมายในเรื่องของการดูแลพื้นที่ส่วนที่เป็นบ่อน้ำร้อนได้มีนโยบายในเรื่องที่จะพัฒนาบ่อน้ำร้อนเบตงก่อนหน้านั้นก็ไม่เป็นที่รู้จักของพี่น้องประชาชนและก็ยังเป็นสถานที่ไม่ได้มีการพัฒนาซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็พยายามที่จะจัดสรรงบประมาณของอบจ.เองและก็ในส่วนที่ได้รับการสนับสนุนจากงบประมาณส่วนกลางของจังหวัดเกือบ สามสิบ ปีจนกระทั่งบัดนี้แหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนก็มีการพัฒนานะครับและก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญนะครับในเรื่องของการพัฒนาบ่อน้ำร้อนเบตงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐานเท่าเทียมกับแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่สำคัญของประเทศ
จากแผนโครงการพัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์แหล่งท่องเที่ยวบ่อน้ำร้อนของอบจ.ยะลา วันนี้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมแล้วว่าผู้มาเยือนนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมไปถึงเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียสิงคโปร์ต่างก็ให้การตอบรับในการเดินทางมาท่องเที่ยว เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ และยังตอบโจทย์นโยบายของรัฐบาลที่จะพัฒนาเศรษฐกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้
ตั้งแต่ที่มีการปรับปรุงบ่อน้ำร้อนเนี่ยเราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมากๆเลยสำคัญที่สุดคือทัศนียภาพก่อนหน้านี้ไม่มีจุดขายเลย หลังจากที่มีการปรับพื้นที่อะครับจะเห็นได้ว่ามันมีจุดหลายจุดที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาแช่ขา มันจะเป็นการระบายในพื้นที่แช่ขาด้วย เรามีพื้นที่เพิ่มขึ้น สอง จุดในการแช่ขาทำให้ทำให้การการแช่ขาของเราเนี่ยมันมันมีความสุขมันมันอินมันฟินมากขึ้นน่ะจุดเช็คอินป้าย hot spring ฮะจะใหญ่โตมากๆเลยพอเวลาเราถ่ายรูปลง story ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนจะรู้เลยว่ามันคือเบตง detail ของเขาเนี่ยจะออกเป็นจีนๆออกเป็นญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะที่เป็นทางเดินอ่ะคือชอบมากๆเลย มันดูแพงแล้วก็มันดูเก๋มากเลย
มาจากกรุงเทพมหานครค่ะ เป็นครั้งแรกที่มาเบตงค่ะ ถ้าเป็นบ่อน้ำร้อนแต่ละที่มันก็จะแตกต่างกัน แต่ว่าสำหรับที่เบตงเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้แบบแออัดพลุกพล่าน แล้วก็แบ่งเป็นโซนน่าเที่ยวค่ะ บรรยากาศดีความสะอาดใช้ได้เลยสะอาดมากเลยค่ะ เจ้าหน้าที่ให้ความรู้หรือว่าให้ข้อมูลแนะนำอย่างดียะลาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอยากให้ทุกคนมาลองสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ
แต่ก่อนมันจะธรรมชาติหน่อย ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้บางคนก็ชอบแบบนี้บางคนก็ชอบแบบแต่ก่อนเนี้ยแต่แบบนี้ก็คือเรียกลูกค้าได้เยอะอยู่
นักท่องเที่ยวมาในช่วงนี้ก็จะได้รับความปลอดภัยสะดวกสบาย และคิดว่าบ่อน้ำร้อนก็จะเป็นอีกแห่งหนึ่งที่เป็นที่นักท่องเที่ยวประทับใจครับ
นอกจากการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในความรับผิดชอบแล้ว อบจ.ยะลายังได้สนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดยะลา บูรณาการการทำงานร่วมกับหลายภาคส่วน เพื่อเดินหน้าพัฒนาจังหวัดให้เป็นหมุดหมายสำคัญ ที่นักท่องเที่ยวจะต้องเลือกมา ตอกย้ำความมหัศจรรย์การท่องเที่ยวใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน เปิดใจเปิดประสบการณ์ แล้วเดินทางมาสัมผัสมนต์เสน่ห์ที่ชวนหลงไหลในดินแดนพหุวัฒนธรรม